สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน ได้เวลาออกไปเที่ยวกันแล้วค่ะ ในวันที่เหนื่อยล้าแค่หาของกินอร่อยคงไม่พอ เปรี้ยวปากขอชวนทุกคนไปทำ Activity Therapy หาทำกิจกรรมสนุกๆฮิวใจกัน กับงาน art เก๋ๆพร้อมทำงาน craft สุดชิค แล้ว enjoy กินของอร่อยแบบจัดเต็ม ตามจอยเต๋อไปสนุกกันเลยค่ะ
อืม
อุ้ย
นะ
มองไปทางไหนก็น่ารักเต็มไปหมดเลยอ่ะเหมาะกับคน cute ๆมากอ่ะ
โอ้โหแน่นอนครับ แล้วก็วันนี้นะครับขออนุญาตเพิ่มแฮชแท็กเต๋อ
ค่ะ
love art เข้าไปด้วยอีกอันหนึ่งครับ
โอ
เพราะว่า
้
เราจะมาทำ activity therapy กันนะครับ มาฮีลใจวันหยุดกันนะครับวันนี้
ใช่แล้วค่ะแต่สวัสดีคุณผู้ชมก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเปรี้ยวปากมาแล
เปรี้ยวปากมาแล้้
ว
วจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นสาย
ครับ
art สาย content นะคะแค่มองก็รู้แล้วค่ะเราอยู่ที่ Random Museum นะคะเพราะที่นี่เขาขึ้น
อืม ครับ
feed แบบรัวๆเลยนะเป็นที่ที่กำลังฮอตฮิตมากเลยค่ะเพราะว่า
อืม อืม
Give Me Museum นะคะเขายกเอาดอกไม้สีสันสดใสนะคะมาที่ร้านสุดเท่ทูบาเอกมัยค่ะ
ครับ อืม โอ้โหแล้วก็เท่จริงๆแล้วก็แบบโอ้โหน่ารักด้วยผสมความน่ารักคือเขาต้องการจะสื่อให้เห็นว่าศิลปะเนี่ยสามารถอยู่ได้ในทุกที่เลยครับไม่ว่าจะเป็นผนังเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์เป็นอาหารเป็นเครื่องดื่มทุกอย่างเนี่ยศิลปะเข้าไปอยู่ได้หมดเลยและที่สำคัญครับเขายก
อืม ค่ะ อืม เนาะ
character น้องดื้อมาด้วย
อ้าย
น้องดื้อนี่เป็น
ถักเปียอ่ะคุณพูดไปเลยค่ะ
คุณ คุณดื้อได้แต่น้องไม่ได้ละ
ได้ร้องได้อยู่
คุณ อ๋อโอเค
เออเออ
น้องดื้อก็จะเป็นแบบเหมือนแบบเปียสีแดงๆครับหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูนะแล้วก็จะแบบเหมือนมีกิจกรรมที่แบบดื้อๆอยู่นะแล้วก็ถ้าใครที่ชอบน้องดื้อนะครับหรือชอบงานสไตล์นี้เขาก็จะมีพวกแบบเหมือนแบบของให้แบบเราไปซื้อเก็บไว้เป็นสะสมได้ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นพวกโปสการ์ดยางรัดผมมีโอ้เยอะเลยครับ
เออ ค่ะ เนาะ อุ้ยสวยน่ารักมากแต่จะบอกว่าขอแบบรีวิวเลยนะคะเฮ้ยเราเป็นน้องดื้อแล้วอะ
ครับ นี่คุณจะดื้อแล้วเหรอเนี่ย
เราดื้อแล้วอะ <laughs> อุ้ยคุณดูแสงลงดิเฮ้ย
ครับ นี่ตรงเนี้ยสวยมาก
เราว่าเราต้องถ่ายรูปแล้วแหละ
เดี๋ยวผมถ่ายให้คุณเองมา
อ้าวคุณไม่ถ่ายเหรอ
วันนี้ผมไม่ดื้อผมให้คุณเป็นน้องดื้อไง
เอ้ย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 คุณ
เดี๋ยวผมถ่ายให้
ไฮไลท์ของมุมนี้นะคะก็อยู่ที่โต๊ะพูลนี่เลยค่ะที่เขาเปลี่ยนเป็นท้องฟ้าสีสดใสนะคะแล้วก็ paint ดอกไม้เล็กๆน่ารักน่ารักนะคะนี่ตั้งแต่โต๊ะพูลไปจนถึงพื้นเลยนะคะแล้วจะบอกว่า detail รอบข้างนี่คือสวยงามแล้วก็สดใสมากๆเลยค่ะถ่ายรูปสวยทุกมุมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นมุมยืนนะคะหรือว่าจะเป็นแบบมุมนั่งอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะนี่ คือบอกว่าสวยหมดนะคะรับรองว่ามามุมนี้ถ่ายรูปสวยแน่นอนค่ะ
โอ้นี่ครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ในห้องนั่งเล่นนะครับของ Give Me Museum นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะได้ feel แบบเหมือนอบอุ่นอบอุ่นเหมือนอยู่ในห้องนั่งเล่นของที่บ้านเลยจริงๆ แต่ว่างานต่างๆเนี่ยเขาจะใช้แบบเหมือนศิลปะการวาดที่แบบแตกต่างกัน มีอะคริลิก มีสีน้ำนะครับ แล้วก็เขาจะมาจัดวางกันแบบ คือมันจะมีความเป็น random นะ ตรงกับคอนเซปต์เขาเลยว่าเป็น Random Museum นะครับ แต่ว่าในความ random เนี่ยมันจะมีการจัดวางที่มันสบายตาแล้วมันก็สวยงามมากเลยดูดิ ทั้งพื้น ทั้งหมอนทั้งภาพทั้งอะไรนั่งแล้วก็แบบ มัน chill ดีอะเหมือนอยู่ในงาน art ที่แบบเหมือนสบายๆอะอบอุ่น
Activity Therapy นะคะหาทำกิจกรรมสนุกสนุกฮิวใจค่ะวันนี้นะคะจะทำนี่เลยค่ะเทียนหอมนะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้น่ารักน่ารักเหมาะกับงานเลย
ครับ โอ้ โอ้โห ปกติคุณได้ทำงานศิลปะอะไรบ่อยๆไหมครับ
ค่ะก็ทำทุกวันนะคะ
อ๋อเหรอครับอ๋อ
<laughs>
ลองดูลองดูอ่ะส่วนของผมนะครับเป็น DIY Cookie ครับจะมีคุกกี้มาให้2ชิ้น แล้วก็จะมีครีมเป็นสีต่างๆ ให้ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยครับ
ค่ะ แล้วก็ระหว่างที่เราทำกิจกรรมนะคะเราก็จะแบบว่าสั่งเค้กมาด้วยค่ะ
ครับ
ภูมิใจนำเสนอค่ะกับเค้กน้องดื้ออะ
ไหนฮะ
น่ารักมากเลยคุณ
เอ้ยน้องดื้อน่ารัก
น้องดื้อน่ารักมากเลยอะค่ะคือจะ
ครับ คุณก็ดื้อเหมือนกันนะเมื่อกี้คุณ
บอกจะเขาจำกัดแค่1ชิ้นต่อ1โต๊ะเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นรีบมาจับจองน้องดื้อนะน่ารักอะ
โอ้โห แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครไม่ทันน้องดื้อไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามินิเค้กที่นี่ก็อร่อยมากครับ
ค่ะ จริง
อันนี้เขาเรียกว่า sticky date sticky date ก็จะได้รสหวานจากอินทผลัมนะครับ แล้วก็ข้างบนนี่ก็
ค่ะ
top ด้วยคาราเมลหอมอร่อยมาก ส่วนอีกอันนึงคือจะเป็นยูสุโยเกิร์ตครับ
ค่ะแล้วก็แก้วสวยๆนี้เลยนะคะ flower fill ค่ะก็จะเป็นแบบว่าน้ำมะพร้าวเกรปฟรุตเนอะสีฟ้าแบบพาสเทลน่ารักน่ารักเนอะแล้วก็เต็มไปด้วยดอกไม้เลยค่ะ
ครับ ส่วนของผมนะครับเป็น Tiny Bloom ครับ Tiny Bloom ก็จะเป็นชาเขียวนะครับ ที่จะได้รสหอมของแบบแตงโม แล้วก็เป็นยูสุด้วย
เรียบร้อยแล้วค่ะสวยไหมของเรานี่
โอ้ยน่ารักน่ารัก มีความคิ้วๆนะ
มาเป็นดอกไม้
ของเราก็มีตัวอย่างที่ดีและไม่ดีด้วย
ยังไง
อันนี้คือครั้งแรกลองมือก่อนแต่อีกอันหนึ่งนี่อ่ะนี่เริ่มเรียนรู้เริ่มดีขึ้นแน่น่ารักนะ
อ๋อ โอ้ยน่ารักนะอันนี้น่ารักนะเออเออน่ารัก
มีความปลาดาว น่ารักนะ
เออ
คือนอกจากที่เป็นของหวานแล้วก็ DIY ที่เราทำเองได้นะครับเขามีอาหารด้วยที่นี่เป็นอาหารที่เป็นเมนูพิเศษที่จัดขึ้นเฉพาะงานนี้เลยนะครับมี
ค่ะ ค่ะ
blooming board นะครับก็จะเป็น
อืม
cheese board กับพวกผลไม้ดอกไม้นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นราวิโอลี่ที่ก็ทำเป็นรูปดอกไม้เลย
อุ้ย
น่ารักมากถ่ายรูปก็สวยอร่อยด้วย
เนาะคืออยากให้คุณผู้ชมมาจริงๆนะคะ Random Museum คือมันมีคำว่าน่ารักเต็มไปหมดจริงๆที่นี่นะคะมีทั้งอาหารมีทั้งเครื่องดื่มมีทั้งขนมด้วยนะคะก็งานนะคะอยู่ที่ร้านทูบาร์นะคะอยู่เอกมัย
ใช่ครับ ครับ ครับ
21 ค่ะเขาเปิดตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 1 ทุ่มค่ะ
ครับ แล้วก็มากันเยอะๆนะครับ งานเขาจะมีถึงวันที่ 14 ตุลานี้เองเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็มากันมา
ค่ะ
เป็นการฝึกสมาธิด้วยนะ แล้วก็ได้รูปสวยๆ
ใช่
ได้กลับไปแล้วก็มาเช็คอินที่นี่ได้ด้วย
เนาะแต่ว่าตอนนี้คือเต๋อเรารู้สึกว่าแบบ
อืม ครับ
มุมกระจกละมันมีความแบบ
อ่า
art art เนาะเราไปโพสท่าเป็นแบบจิตรกรตัวน้อยอะไรอย่างงี้ดีไหมแบบเอออะไรแบบ
เออเออเออ
เออ paint อย่างเงี้ยงานเหมือนนะ
เออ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 เหมือนเหมือนเหมือน
จิตรกรเนี่ยเออ
เหมือนเหมือนเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมใช้แล้วเหมือนเดิมเลยเทียนก็ดับไปแล้วเอาติดขึ้นมาใหม่อีก
เฮ้ย
งงมากอะไรเนี่ยเอาดับอีกเอาติดอีกเอางงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหมเราเป็นคนมีไฟเหมือนจะดับแต่สว่าง
ไม่ คุณไม่ได้มีไฟคุณมีอาถรรพ์
เฮ้ย
โอเคโอเคอ่ะ
เฮ้ยน้องเก่งอ่ะ
สนับสนุนโดยปลากระป๋องสามแจ๋ว สนับสนุนโดยน้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
นี่เอาพิซซ่า
ครับ
Four Seasons ค่ะ แล้วก็แก้เลี่ยนนะยำกุ้งฟู
อืมอะไรครับ อ่า
แล้วก็หนักๆเลยนะข้าวผัดสาหร่ายปลากระพงค่ะ
ครับ ฮะ โอ้งั้นผมขอเป็นสปาเกตตี้แซลมอนย่างพริกแห้งครับ
อืมชอบ
แล้ว แล้วก็นี่หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ผัดซอสมะเขือเทศด้วย
เอ้ย
น่ากินเนาะโอเคอ่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
มาแล้วค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณ
น่าทานมากค่ะ
สวัสดีค่
นะครับคุณไม
สวัสดีค่ะคุณ
ะ
ค์
ไมค์อุ้ย
สวัสดีค่ะ
โห
ทูบานี่กี่ปีแล้วนะคะคุณไมค์เนาะ
น่าทานมาก
ก็ TUBA Design Furniture ตอนนี้เปิดมา 18 ปีแล้วค่ะ
โอ้โห
18 ปีจริงๆพวกเราก็ต้องเคยมาตั้งแต่สมัย
ใช่
ครับ
เด็กๆเนาะ
<chuckles>
ครับ
ทูบาในอดีตกับปัจจุบันนี่ต่างกันยังไงคะ
อืม
ก็ความจริงตอนแรกจริงๆมีธุรกิจที่ทำมาก่อนนะคะชื่อว่า
ครับ
Papaya Design Studio อะค่ะก็คือจะเป็นโกดังเฟอร์นิเจอร์ที่
ค่ะ อ่า
อืม
มีของตกแต่งสไตล์ antique อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เป็นวินเทจหน่อย
ค่ะ
ฮะ
นะคะแล้วก็เราก็เลยต่อยอดจากโกดังเป็นทำร้านอาหารแล้วก็นำเฟอร์นิเจอร์จากของโกดังอะค่ะมา
อืม
ฮะ
ตกแต่งอยู่ในร้านด้ว่ยค่ะ
อา ค่ะ
ตอนเนี้ยค่ะจะที่เปลี่ยนไปก็คือจะมีการ collab กับศิลปิน
อืม
ณตอนนี้เป็น collab กับ Give Me Museum อะค่ะ
อ่า
อืม
ใช่ก็คือเปิดโอกาสให้ศิลปินได้มา collab กับร้านอาหารด้วย
เนาะ
อืมครับอืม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 
ซึ่งดีนะว่าการ collab ไปเรื่อยๆมันทำให้เราเปลี่ยนหน้าตาทุกครั้งของทูบาไปเรื่อยๆแล้วมีความตื่นเต้นทุกครั้งที่มา
เนาะ
ก็คือเหมือนเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็น museum เล็กๆที่แบบว่าให้ลูกค้าที่เข้ามาทานก็
อ่า ค่ะ
เออเออเนาะ
จริงๆเฟอร์นิเจอร์ในร้านก็ขายด้วยสามารถแบบช้อปปิ้งเฟอร์นิเจอร์กลับไปได้ด้วยหรือว่าอยากมาทานอาหารแล้วก็มาเหมือนเดินชม
อ่า
museum เล็กๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วคอนเซปต์ของอาหารที่นี่นี่เป็นยังไงครับ
อาหารของที่นี่ก็คือจะเป็นอาหารไทย and อิตาเลียนนะคะส่วนอาหารไทยก็จะออกแนวรสชาติจัดจ้านนิดนึงให้
อ่า
ครับ
ถูกปากกับคนไทย
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะส่วนอิตาเลียนก็ปรับปรุงรสชาติให้ต่างชาติมาแล้วก็ยังชื่นชอบอยู่ค่ะ
อ๋อครับ
ช่วงตอนเย็นนะคะแล้วก็จะมีเปิดเป็นบาร์นะคะแล้วก็
อ่
ครับ
มีเป็น
า
ดนตรีสดด้วยเป็น live music ก็
ค่ะ โอ้
อืม
สามารถมา hang out เป็น community ตอนเย็นๆหลังเลิกงานที่สามารถมานั่ง
ค่ะ
hang out ทานอาหารได้หลังเลิกงานค่ะ
โอ้โหคุณมายจัดมาให้เต็มที่ขนาดนี้นะครับวันนี้ผ ผมมีของมามอบให้กับคุณไมค์ด้วยนะครับ และวันนี้นะครับทางรายการของเราก็ขอมอบ gift set ปลากระป๋อง3แจ่วนะครับปลาซาดีนตัวใหญ่เนื้อแน่นซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะครับไว้ให้กับทางร้านเพื่อสร้างสรรค์เมนูอร่อยๆให้กับพวกเราด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับนี่ครับ คุณไมค์ฝากร้านได้เลยครับ
ค่ะก็ TUBA Design Furniture and Restaurant นะคะเปิดให้บริการทุกวันเลยค่ะตั้งแต่9โมงครึ่งจนถึงตี 2นะคะใครที่ผ่านมาแถวเอกมัย21ก็อย่าลืมแวะมากันได้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะ
คุณไ
ะ
ครับขอบคุณคุณไมค์คร
ขอบคุณค่
ม้
ับ
ะ
อืม
นี่มาที่พิซซ่า Four Seasons นะคะเขาก็มีแบบสี่หน้ามาเลยนะคะมีแบบแซลมอนมี
ครับ อืม
Hawaiian มี Parma ham มีไส้กรอก
ครับ
คุณรับสักหน้าไหมคะ
ผมขอ Hawaiian แล้วกันแป้งเขาก็จะเป็นแป้งแบบสไตล์แบบบางกรอบนะครับเป็นแล้วเป็นแบบอิตาเลียนเลยที่นี่
ค่ะ
Hawaiian เขาจะมีแบบเหมือนแบบข้าวโพดเล็กๆมาด้วยนะ
ดีอ่ะ
อืม อร่อยมากเลย
เนาะคือแบบแป้งเขาบางเนาะแล้วแบบว่าชีสดีแล้วตัว
อืม
Parma ham ก็แบบหอมอ่ะ
ตัวซอสเขาดีนะ
เข้มข้นเนาะ
เข้มข้น
อืม
อ่ะต่อที่เมนูถัดไปนะครับหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ผัดซอสมะเขือเทศนะครับ
อืมค่ะ
ตัวใหญ่มากครับแล้วตัวซอสเขาจะมีความเข้มข้นมาก
อืม
แล้วก็เขาจะมีสำหรับคนที่ชอบสไตล์ไทยๆ
ค่ะ
ชอบเผ็ดร้อนเหมือนคุณจอยเขาจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วย
อ่าแล้วเกิดว่าอยากทานเป็นอาหารหนักนะคะเขาก็จะมีเป็นแบบว่าข้าวผัดสาหร่ายกับปลากระพงทอดด้วย
ครับ เป็นพวกอาหารจานเดียว
คือ ใช่ซึ่งแบบชิมแล้วว่าข้าวผัดสาหร่ายเขาจะบอกว่าเขาผัดแบบหอมกระทะมากปลากระพงทอดกรอบแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดคือลงตัวอิ่มแน่นอน
ครับ อืม อืม คือที่นี่ต้องบอกว่าเรื่องรสชาติอาหารนี่ รับประกันได้ครับการันตีได้ถูกปากคนไทยมีความเข้มข้นจัดจ้าน
อืม อืม อร่อย
อืม
เขาก็จัดจ้านเนาะ
อืมเอามาที่เมนูนี้ของผมดีกว่าสปาเกตตี้แซลมอนย่างพริกแห้งนะครับ
อืม
คือแซลมอนย่างนี่เขาให้มา3ชิ้นเลยนะเขาก็จะย่างมาแบบเหมือนแบบค่อนข้างจะสุกนะจะเป็นแบบเกรียมๆนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เท่าที่ดูก็รู้เลยว่าหอมกระทะแน่ๆ
คือสปาเกตตี้เขาก็คือแบบเยอะมากอ่ะ
อืม ผมไปเลยนะ
อืม อืมเป็นไงคะมันดีมากเต็มปากเต็มคำเนาะ
อืม อืม
ระหว่างคุณเคี้ยวขอแนะนำเมนูนี้ได้ไหมอยากทานมากเลยค่ะ
อืมอืม
เมนูนี้นะคะคือโอกาซ่าค่ะเขาก็จะเป็นแบบว่าแป้งแผ่นบางสไตล์อิตาเลียนแบบนี้นะคะมากับซอสมารีนาร่าซอสนะคะคือเขาจะบอกว่าอร่อยมากเขาจะเอาหอมกระเทียมแล้วก็พริกเนื้อผัดค่ะแล้วเขาก็ใส่แบบซอสมารีนาร่าลงไปอะค่ะแล้วก็ใส่ปลากระป๋องสามแจ่วลงไปนะคะยีให้เนื้อปลาเนี่ยแตกแล้วก็ผัดให้เข้ากัน
ครับ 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 ครับ
มันจะเป็นซอสมะเขือเทศที่มีปลากระป๋องและมีรสชาติเผ็ด
คือตัวซอสมารินาร่าเขาจะมีความแบบเหมือนเปรี้ยวแล้วก็หวานนะครับจากตัวซอสมะเขือเทศ
อืม
แล้วมันก็จะมีความแบบเผ็ดเสริมเข้ามาแล้วมันเด็ดมากเลยแล้วที่สำคัญคือปลาซาดีนเขาเนี่ยตัวใหญ่ครับเนื้อแน่นมากครับตักมาเจอปลาซาดีนทุกคำเลย
อืม อืม
อร่อย
อร่อยจริงๆคือเหมือนพอเขาทำแบบซอสมะเขือเทศที่มีรสเผ็ดอ่ะมันดันเผ็ดขึ้นมาแล้วมันแบบ
ครับ อืม
มันดีเนาะ
แล้วตัวแป้งกรอบๆเขาทานกับอันนี้แล้วเข้ากันมากเลยนะ
เนาะแป้งเขากรอบบางดีมากเลยอ่ะชอบอ่ะเป็นอาหารทานเล่นที่ทานเพลินๆแล้วก็ไม่เลี่ยน
อืม ดี
แต่สายแซ่บมีอีกหนึ่งเมนูค่ะ
ไหนฮะ
ยำกุ้งฟู
โหนี่ก็เด็ดนะ
กุ้งฟูมาจุกๆเลยเหมือนกันค่ะกับน้ำยำมะม่วง
คือที่ทูบาเนี่ยจานเขาใหญ่มากนะครับ
ใช่
คือมันเป็นจานที่ทานสำหรับ2คนถึง3คนขึ้นไปนะ
เออ อุ้ยเต๋อเราว่านะแบบก่อนกลับอ่ะเราขอไปเช็คอินกับน้องดื้อได้ป่ะแต่ขอรอแป๊บนึงเราขอไปทำผมทรงน้องดื้อก่อน
ครับ อืม วันเดียวคุณจะมาเปลี่ยนทรงผมเยอะแยะคอนเทนต์หลากหลายขนาดนี้ไม่ได้
คุณต้องรู้ว่าคนสมัยเนี้ยเขาชอบคอนเทนต์แบบมีความแบบตื่นเต้นมีความแบบ
อ่า
real
คุณต้องอยู่กับปัจจุบันบ้างนะแล้วคุณคุยปรึกษากับช่างผมยัง
อย่าง
อ้าวช่างผมกลับแล้ว
ไอ้เขาถักเปียเองได้ง่าย
โอ้คุณ น้องดื้อเนาะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ออนมาอยู่ที่สำนักงานโตโยต้านะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามี Together Cafe ค่ะคุณผู้ชม เป็นแบรนด์กาแฟของโตโยต้านะคะ ที่ส่งเสริมชุมชนยั่งยืนด้วย ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วก็ต้องสั่งเครื่องดื่มสักแก้วสิเนาะ ออนไม่ได้มานั่งชิลๆเพลินๆที่นี่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยออนมีนัดกับกูรูผู้ใหญ่ใจดีค่ะ เป็นกูรูผู้รู้ทุกเรื่องของโตโยต้านะคะ และที่สำคัญเขาจะมาบอกโปรโมชั่นดีๆกับแฟนๆรายการเปรี้ยวปากด้วยค่ะ อยู่กับออนตรงนี้แล้วนะคะ ขอต้อนรับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะ คุณรุ่งโรจน์ขันชลีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรามานั่งตรงนี้ ตรงนี้ก็มีบริการน้ำมีขนมด้วย
ครับ
แต่ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ที่ศูนย์บริการโตโยต้ายังมีอะไรรองรับหรือว่ารอต้อนรับลูกค้าอยู่บ้างคะ
เรามีบริการครบวงจรครับตั้งแต่งานเช็คระยะซ่อมทั่วไปเปลี่ยนยางเปลี่ยนแบตเตอรี่ซ่อมตัวถังและสี
ค่ะ
และทุกงานซ่อมของเรานั้นมีการรับประกันด้วยครับทุกการบริการเราบริการโดยช่างผู้ชำนาญการครับซึ่งได้รับการฝึกอบรมจากศูนย์ฝึกอบรมของโตโยต้าเรานะครับเรามีการ
อืม
certify ช่างทุกระดับนะครับพร้อมจะให้บริการด้วยศูนย์บริการที่มีครอบคลุม
อืม
ทุกหนแห่งทั่วประเทศนะครับเยอะที่สุดในประเทศเลยนะครับ
ค่ะ นี่
แล้วยังมีโปรโมชั่นมากมายพร้อมให้บริการด้วยครับ
ได้ยินคำว่าโปรโมชั่นแล้วหูผึ่งเลยค่ะคุณรุ่งโรจน์ในฐานะที่เป็นลูกค้าโตโยต้าเหมือนกันค่ะเลยอยากทราบว่าโปรโมชั่นดีๆที่บอกมาคืออะไรเหรอคะ
ครับ ปีนี้เรามีโปรใหญ่ครับตั้งใจจัดให้ลูกค้าอย่างเช่นศูนย์บริการโตโยต้าก้าวสู่ feel ดีๆมอบ 999 ความสุขมูลค่ารวมมากกว่า 9 ล้านบาทครับ
โอ้
และทุกครั้งที่เข้ารับบริการนอกจากจะได้รับบริการที่มีคุณภาพแล้วนะครับยังได้ลุ้นโชคด้วยและยังมีโปรแกรมส่วนลดอื่นๆอีกมากมายเช่นส่วนลดอะไหล่ทั่วไปแบตเตอรี่ยางนะครับรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนครับได้รับบริการที่ดีเรียกว่าสูสีกับศูนย์ข้างนอกเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นยางฟรีค่าแรงครับฟรีตั้งศูนย์ถ่วงล้อฟรีรับประกัน อุบัติเหตุยาง 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรด้วยครับ และแน่นอนครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ฟรีค่าแรง ฟรีรับประกันแบตเตอรี่ 1 ปีโดยไม่จำกัดระยะทางด้วยครับ
เรียกว่าโปรโมชั่นยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ แต่ว่าแอบไปสืบมาก่อนหน้านี้เรื่องของรางวัลเพราะเมื่อกี้คุณรุ่งโรจน์บอกว่ามีของรางวัลเตรียมไว้เพียบเลย แอบทราบมาว่าสามารถลุ้นรถก็ได้ลุ้นท่องเที่ยวก็ได้ลุ้นของขวัญได้เยอะแยะมากมายหลายอย่างเลยอยากให้ย้ำอีกทีนึงค่ะว่าสำหรับลูกค้าโตโยต้าที่อยากจะได้รับความพิเศษแบบนี้ต้องทำยังไงคะ
เพียงเข้าศูนย์บริการโตโยต้าซ่อมทั่วไปทุกๆ 3,000 บาทนะครับ หรือเคลมตัวถังและสีครบ 3,000 บาท รับสิทธิ์ลุ้นกิจกรรมทันทีครับ ลุ้นรถ ลุ้นเที่ยวญี่ปุ่น ลุ้นทอง รวมแล้ว 999 รางวัลครับ มูลค่ารวมกว่า 9 ล้านบาทนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2567 ครับ ยิ่งมาบ่อยยิ่งได้ลุ้นเยอะกว่าครับ
อุ๊ยได้ยินแบบนี้แล้วนึกขึ้นได้พอดีเลยค่ะว่าแม่รถออนน่าจะถึงเวลาที่จะต้องเข้าศูนย์เช็คระยะบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวออนจะเอามาเข้าศูนย์ที่นี่เลย ไม่ได้ลุ้นไม่ได้อยากจะลุ้นของรางวัลอะไรเลยนะคะ แค่บังเอิญมันพอดีค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวออนฝากตัวฝากรถไว้กับที่ศูนย์บริการโตโยต้าแล้วก็ฝากคุณรุ่งโรจน์ไปด้วยนะคะ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมเองถ้าสนใจโปรโมชั่นแบบนี้ก็อย่าลืมนะคะ
ขอบคุณครับผม
รายละเอียดเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณรุ่งโรจน์อีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas
ไหนดี
อันไหนดีอะ
ได้หมดหมอนี้
เฮ้ย
นี่
นี่แนะนำคุณผู้ชมเลยเนาะ Activity Therapy นะคะฮีลใจวันหยุดค่ะกับที่นี่เลยนะคะ Upon the Moon Craft and Cafe เนอะเป็นแบบว่าคาเฟ่แบบหลังสีขาวมินิมอลมินิใจมากๆเลยนะคะ
เออนี่ก็ดี ครับ อืม ครับ
แล้วสิ่งที่เขาคิดกันค่ะคุณเต๋อ
อืม ครับ
คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ค่ะ คือการ
นี่
paint เซรามิกค่ะ
ครับซึ่งที่นี่ครับนอกจากการ paint เซรามิกที่แบบกำลังฮิตมากนะครับเขาก็ยังมีงาน craft อื่นๆให้ทำได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่ครับมี paint ถุงผ้าก็ได้จัดสวนในขวดก็มีนะครับมีเทียนแฟนซีเนี่ยนั่นเทียนนั้นอะ
อ่า นี่เหรอ
ที่เป็นเหมือนขนมเนี่ยเป็นเทียนด้วยครับ
เฮ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะ
แต่ว่าแนะนำนะครับว่าถ้าเราทำเวิร์กช็อปหรือทำอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องจองเข้ามาก่อนแต่ว่าถ้า
ค่ะ
paint เซรามิกใน walk in เข้ามาได้เลย
เราก็แบบสั่งกาแฟแล้วไปนั่งแบบ paint จานกันไหม
เออเอาไหม
เออป่ะ
แต่ผมกลัวอย่างเดียวเลย
ยังไงคะ
คือกลัวว่าวิญญาณความเป็นนักศิลปะในตัวของคุณนะมันจะสู้กับความจับเจ๊งไม่ได้
เออ
เพราะความเนี่ยคุณถือเนี่ยคุณถือไม่มั่นคงนะเนี่ยคุณถือแบบเนี่ย
ไม่มันคงยังไงอ่ะ
คุณได้แล้วนะอันนั้นนะ
ได้แล้วเอานี่นี่นะ
มีอันอื่นที่มันสวยมันเดี๋ยวผมเอานี้ดีกว่าผมไปเติมความสวยให้มัน สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค
ับ
ะ
่ะ
สวัสดีครับ
นี่เราเลือกเซรามิกกันเรียบร้อยแล้วต่อไปคือยังไงคะ
ครับ
เลือกสีค่ะ
อันนี้เลือกได้กี่สีคะ
ค่ะ ประมาณ6สีค่ะ จะมี2โทนค่ะ มันจะมีอันนึงเข้มอันนึงอ่อน
ค่ะ ค่ะแล้วพอแบบเราระบายเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
ก็เลือกได้ ส่งเผาค่ะเราจะมีโรงงานอยู่ที่ราชบุรีค่ะ
อ่า
ก็ส่งไปที่โรงงานใช้เวลา5วันถึง7วันค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าจะเลือกมารับเองหรือว่าจะให้เราส่งให้ก็ได้ถ้าส่งให้ก็จะมีค่าส่งเพิ่มเติม
อ๋อ
อ่
อ๋อ
ค่ะ
โอ้ก็ดีเนอะอันนี้ถ้าสมมติว่าชิ้นหนึ่งนี่ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับในการท
า
399เริ่มต้นค่ะ
ค่ะ
ำคุณยู่ยี่จะเอาสีอะไร
ฮะ
อ๋อคุณจอยโทษทีผมเห็นอ๋อโทษที
อ๋อผมอ๋อผม ให้ดัดผมมาน่ารัก
อ๋อครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเลือกขนมไปทานเพลินๆในระหว่างที่ทำไปด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ วันนี้จะมีเป็นชิฟฟ่อน หน้าฝอยทองค่ะแล้วค่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็จะมีเป็นชูครีมใบเตยแล้วก็ข้าวเม่าค่ะ
อุ้ย
อุ๊ย
ค่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะ
อยากกินชูครีม
ใช่ค่ะข้าวเม่าจากกบินทร์บุรีค่ะแล้วก็
ครับ ครับ
ค่ะ
จะมีเป็นชีสเค้กช็อกโกแลตค่ะแล้วก็ข้างบนจะเป็นครีมบูเล่ชาไทยค่ะ
อ๋อเอาหมดเลย
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไป
เอาทุก
เอามาอย่าง
เสิร์ฟให้
อย่างเลย
ละหนึ่งเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
จบ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
โอ้ยเพลินมากจะบอกว่าข้างนอกแบบดูมินิมอลแล้วนะคะข้างในนี่คือมินิมอลกว่านะแล้วมีความแบบ homey อบอุ่นนะคะแล้วก็แบบว่าแบบเงียบๆดีนะคือเขาแบบทำงานศิลปะได้แบบเพลินเลยอ่ะ
จริง ครับ อืม คือสำหรับมือใหม่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับคืออย่างพวกเราสองคนก็ค่อนข้างจะเชี่ยวชาญมืออาชีพแล้ว
เราน่าจะมือใหม่ค่ะคุณ
เอาเหรอมือใหม่เนี่ยคือเขาก็จะมีคนที่คอยดูแลคอยสอนเราด้วยนะครับเรื่องการ
<laughs> ค่ะ
paint การอะไรต้องทำแบบไหนนะครับแล้วก็แนะนำว่าร่างดินสอไว้ก่อน
อ่า
ก็จะได้มันจะได้ไม่ออกนอกกรอบจากที่เราคิดไว้เยอะนะครับส่วนดินสอนี่ไม่ต้องกังวลพอไปเผาเสร็จปุ๊บเนี่ยรอยดินสอก็จะหายไปเอง
ค่ะ อ่าแต่จะบอกว่าสีเซรามิกเนี่ยเป็นสีเขาค่อนข้างที่จะอ่อนนะคะอาจจะต้องแบบว่าระบายหลายรอบหน่อยอย่างจอยลงพาสเทลอย่างเงี้ยก็ลงไปแบบอันนี้สองสามรอบเหมือนกันนะ
อืม ครับ ของคุณทำเป็น concept อะไรครับคุณจอย
คอนเซปต์นะคะวันนี้ค่ะก็จะมากับดอกไม้ผู้หญิงสวยก็ต้องอยู่คู่กับดอกไม้นะคะเราก็ต้องแบบลงมาปั๊บแล้วเราก็จะเราแบบว่าเป็นดอกไม้ดอกไม้แล้วของคุณนะคะคอนเซปต์คืออะไรคะ
อ๋อ ส่วนของผม concept นะครับมันก็ไม่สามารถกำหนดตายตัวได้ครับว่ามันจะต้องไปในรูปแบบไหนเป็นทิศทางไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ feeling นะ moment นั้นซึ่งเอาตรงๆถ้ารวมเป็นคำพูดเลย
ค่ะ
มั่วๆไป
ไม่มีคอนเซปต์
คือมั่วๆไปจริงๆมันต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งเนอะระหว่างที่เราแบบเหมือนแบบทำไปด้วยเราก็แบบเติมความหวานแบบทานไปด้วยดีไหม
ค่ะ อ่าได้เลย
ขนมของที่นี่นะครับแนะนำอันนี้ก่อนเลย นี่ครับชูครีมไส้ใบเตยข้าวเม่า
ไหน
นี่เขาว่ากันว่าไส้มันทะลักมาก
อุ้ย
โอ้นี่โอ้ไส้ข้างในแน่นจริงๆทะลักแล้วก็แน่นมากครับใบเตยมันก็จะมีความแบบเหมือนแบบหอมความเข้มข้นของมันนะครับแล้วก็มันจะมีได้ความหนึบๆของข้าวเม่าด้วย
ค่ะ จริงแต่ว่าตัวแป้งเขาแบบดูหนึบมากเลยนะตั้งแต่ตอนตัดแล้วว่า
ครับ นี่
อุ้ยสีเขาเหมือนสีที่เราใช้เลยอะ ดูดิคุณดูดิ
เฮ้ยอร่อย
อืม อืมแป้งเขาไม่เหมือนแป้งชูครีมทั่วไปเนาะ
ครับ
มีความหนึบหนึบอะแล้วตัวไส้เขาแบบหวานหอมกำลังดีไม่หวานมากด้วยอะ
โอ้ยดีมาก
คุณจิมมี่ต่อชิฟฟ่อนฝอยทอง
โอ้ครับ
มีความแบบไทยๆเข้ามาผสม
คือมันจะเป็นแบบเหมือนแบบเบเกอรี่ของฝรั่งนะครับแต่ว่าเขาจะใส่ความเป็นไทยเข้าไป
แบบ
แต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งเขาเมาจะเรียกว่าข้าวเม่า
ไม่น่าใช่ละ
อันนี้มันจะเป็น
ไม่ใช่ละ
อีก feel แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่คิดว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยเหมือนกันนะครับก็คือตัวนี้ครับโกโก้ชีสเค้กแล้วก็ชาไทย
ค่ะ
crème brûlée ครับ
อืม
ทีเด็ดของเขาคือตัว crème brûlée ด้านบนที่เป็นรสชาไทยรสชาติจะเข้มข้นมากนะครับเขาจะใช้น้ำตาลเนี่ย
ค่ะ
โรยไปด้านบนครับจากนั้นเนี่ยจะใช้แก๊สกระป๋องนะครับ burn จนน้ำตาลเนี่ยกลายเป็นคาราเมลเพราะฉะนั้นมันจะมีความหอมกลิ่นน้ำตาลไหม้มาก
อืม
อัน
อืม
นี้คือทีเด็ด
คุณดี
ดีไหม
เหมือนชั้นข้างล่างเขาเป็นเหมือนช็อกโกแลตเนาะแล้วพอเป็นแบบชาไทยแล้วแบบที่แบบเขา
อืม อืม
burn ข้างหน้ามันแบบมันจะมีความกรอบๆแบบน้ำตาลคาราเมลอ่ะมันหอมมากเลยอ่ะ
อืม อืม ดีมากดีจริง
แล้วก็จะบอกว่าที่ร้านนะคะเขาใส่ใจมากค่ะเขาเลือกใช้แก๊สกระป๋องน้องใหม่จากเวิลด์แก๊สนะคะสะดวกปลอดภัยได้มาตรฐานค่ะเหมาะกับหัวพ่นไฟแล้วก็เตาแก๊สกระป๋องค่ะ
ครับ อืม คือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับร้านอาหารครับพวกชาบูหรือซูชิเนี่ยเขาก็หันมาใช้แก๊สกระป๋องกันเยอะนะครับเพราะว่าสะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายด้วย
ค่ะ อืม ใช่อืม
fresh ไหมอุ้ย
วิดีมากเลยค่ะ
เหรอ
คุณต้องชอบอ่ะ
คุณดูตื่นเต้นมาก
แบบลิ้นจี่ปั่นอ่ะ วิดี
คุณผู้ชมก็สามารถแวะมาฮิวใจกันที่นี่ได้นะครับที่ Up on the Moon Craft and Cafe นะครับอยู่ที่ซอยพบมิตรสุขุมวิท 39 นะครับเปิดตั้งแต่ 9:30 นจนถึง 6 โมงนะครับแล้วก็หยุดทุกวันพฤหัสครับแวะมาได้เลย
จริงเพลินมากเลยอ่ะนี่คือแบบ
คุณควรจะเสร็จได้แล้วเนี่ย
เสร็จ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 แล้วค่อยระบายต่อโอเคมาโชว์ผลงานกันไหมคะ
อ่ะคุณโชว์ซิของคุณมันเป็นยังไง
ชื่อดึง
อ๋อนี่อันนี้คือหอยทากปะ หรือ
<laughs> อันนี้คือแบบมันเป็นแบบว่าจินตนาการค่ะ
คนใส่แว่น อันนี้แว่นขยายปะ
โอ้ เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะเออ
ใช่เหรอ โอ้ ดีนี่ของผมครับ
เฮ้ยของคุณน่ารักอะเนี่ย
จะมีความมินิมอลก็ผมขอตั้งชื่อผลงานนี้ว่า crying baby
อุ้ยคุณมันเลียนแบบปะ
คือเด็กมาเห็นเด็กร้องไห้เลย ใช่คุณผู้ชมนะครับก็ตามแฮชแท็กเปรี้ยวปากกินเที่ยวได้เลยนะครับมาฮิวใจช่วงวันหยุดแบบนี้กันนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแล้วก็สบายใจด้วย
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
ครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับวันเสาร์หน้าเวลา 8:15 น.อย่าลืมนะครับเรื่องกินเรื่องเที่ยวมาเปรี้ยวกับเรา
มาเปรี้ยวกับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสาร์หน้าตามเปรี้ยวปากไปกินของอร่อยที่จริงใจกันที่ย่านวัชรพลยำไข่แมงดาแบบแซ่บๆอส่วนหอยนางรม ต่อด้วยอาหารจีนสไตล์เหลาสูตรแต้จิ๋ว ปลาทอดซีอิ๊วสูตรระลึกชาติ และปิดท้ายกับร้านพิซซ่าโฮมเมดเตาถ่านสไตล์นโปลี เราฟินกันได้เลย